สวัสดีค่ะ ราศีมีนหรือลัคนามีนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีนค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่ของ The Sun ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่การก่อเกิดและกำเนิดใหม่นั่นเองค่ะ ก็ ใครที่ อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็มีโอกาสของการตั้งครรภ์การมีบุตรนะคะ หรือว่าการ ถ้าใครที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่เราจะปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กันได้นั่นเองค่ะ ไพ่ของ The Sun ยังหมายถึงชัยชนะความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงการมีชื่อเสียงนะคะ ก็แม่หมอมองว่าไพ่ใบเดียวใบเนี้ยที่มาอยู่กับเจ้าชะตาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างทั้ง แสงสว่างนำทางความชัดเจนนะความมั่นคงหรือการได้รับชัยชนะเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่ต้องการนะคะก็ประสบความสำเร็จ เหนือความคาดหมายนะ The Sun ซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะ มีเรื่องราวบางอย่างจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ที่เจ้าชะตาน่าจะอยากจะ ออกมาจากปัญหาไม่อยากเข้าไปวุ่นวายในตรงนั้นนะคะ หรือบางท่านน่ะที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวของการกระทบกระทั่งในเรื่องของ ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ เรื่องคนเก่าคนใหม่ เรื่องของครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องนะ หรือว่าเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับเพื่อนๆแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็มีความกังวลใจไม่น้อยเลยนะคะณช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วค่ะ ก็มักจะนำมาด้วยสิ่งดีๆเสมอนะคะแม่หมอมองว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ที่ดีต่อใจแล้วก็เป็นโอกาสใหม่นะที่สร้างชื่อเสียงความสำเร็จหรือว่าทางออกที่ดีให้กับเจ้าชะตาค่ะ เรื่องของหัวใจก็มีเรื่องราวของการเข้าใจกันมากขึ้น หรือว่าคุณน่าจะพบกับคำตอบหรือทางออกที่แท้จริงอะค่ะของความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าแล้วความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีมีนนะมีต่อราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไพ่พลังงานหลักของคนรักนะคะ เขาอาจจะต้องเข้าสังคม อาจจะต้อง คุยเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กับคุณนะคะ และก็อาจจะต้องมาเกี่ยวข้องในเรื่องของ การไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันน่ะนะคะ ก็ ทำให้รู้สึกมีคนรักก็เหมือนไม่มี บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกล หรือว่าอาจจะต้องแบบอยู่ห่างไกลกันไม่มีเวลาให้กัน เพราะเรื่องของภาระหน้าที่การงานนี่แหละค่ะ ความรักอารมณ์เหมือน7วัน7อย่างนะคะ มีเรื่องราวเก่าๆอะค่ะที่จะต้องมาเกี่ยวข้องอะนะคะ เรื่องราวเก่าๆอาจจะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือครอบครัวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่หรือว่าความรักมันมาถึงจุดอิ่มตัวบางอย่างที่ จะต้องได้รับการจัดการหรือแก้ไขอะค่ะ การใช้เหตุผลนำทาง เพราะว่าหลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ของความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่การเอาแต่ใจอะค่ะ และก็ คนรักมีเป้าหมายนะ มี plan บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกล มี plan ที่จะกลับมาทำธุรกิจร่วมกัน อยู่ใกล้ชิดกัน แต่มีเรื่องราวบางอย่างค่ะ ที่เหมือนห้ามพูดเลย ถ้าพูดแล้วเราต้องทะเลาะกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอดีตเก่าๆ คนเก่า หรือว่าเพื่อนนะคะ ก็บางท่านน่ะมีคนรักเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราไม่ชอบให้ได้ค่ะ ทีนี้นะคะมาดูกันดีกว่าว่าภายในเดือนตุลาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีมีนกับคนรักนะคะ จะเป็นไงบ้างค่ะ ก็ระมัดระวังนะคะ จะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้น ปุบปับกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ อาจจะเป็นเรื่องของ การทะเลาะกัน ความขัดแย้งบางอย่าง เรื่องที่ไม่คาดคิดอะค่ะนะคะ The Tower ยังหมายถึง อุบัติเหตุก็ได้นะ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของ ธรรมชาติก็ได้นะ หรือว่าเกี่ยวกับ อะไรก็ตามอะที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนช็อก เหมือนตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็รุนแรงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นการแบบทะเลาะกันเถียงกัน ก็อาจจะต้องห่างกันสักพักอะค่ะ อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือครอบครัวได้ด้วยนะคะ หรือว่า มีเรื่องราวบางอย่างที่เราจะต้อง ปรับตัว แล้วก็ให้อภัยมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็น่าแปลกใจอะค่ะ ทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ของครอบครัว หรือว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนี่แหละนะ อาจจะต้องห่างกันสักพักอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาคืนดีกัน คืนดีแบบที่ เขาเรียกว่า นิ่งๆ เย็นชาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วอะมันจะเป็นยังไงต่อไป ช่วงนี้นะคะ ตัวของเจ้าชะตาเองอาจจะหงุดหงิดง่ายได้ด้วยค่ะ ไม่หงุดหงิดง่ายก็อาจจะเบื่อคนรักนะคะ ต้องการพื้นที่ส่วนตัว อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่กับลูกกับครอบครัวแบบนี้ได้ด้วย ก็ความสัมพันธ์นะไม่เหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าเขาอะ จะ ไม่ยอมให้ความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนแปลง เขาจะประคับประคองทำทุกวิถีทาง แล้วก็ จะอดทนรอคอยด้วยค่ะ ปากนี้คุณจะเห็นว่าเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ ก็คนรักจะพยายามง้อขอคืนดีค่ะ ทุกวิถีทางเลย ขอข้อความจากคนรักของราศีมีนด้วยนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นปุบปับกระทันหันเกินไปอะค่ะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่แคร์นะคะ แต่ในใจเขาอะไม่ได้มีความสุขเลย ไม่มีความสบายใจเลย เป็นทุกข์จังเลยค่ะ คือแม่หมอมองว่าเขา เครียดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดน้อย ไม่ยอมใคร หรือมีกำแพงแต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในอะ เขา น่าจะเป็นความผิดพลาดของตัวเขาเองอะค่ะ ที่เขาอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรอะนะคะ แต่ว่าเขาก็รักคุณ ตอนนี้เขาไม่สบายใจเลยกับเรื่องราวต่างๆอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวง หรือว่าเครียดเพราะว่าหาทางออกในเรื่องของอดีตไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวเขากำลังบอกว่า ทุกอย่างการแสดงออกที่คุณเห็นนะคะ อาจจะดูเย็นชาหรือไม่แคร์ไม่สนใจ แต่เขาเป็นคนที่คิดมากอะค่ะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากคุณไปนะคะ แม่หมอมองว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากกว่าคิดถึงเรื่องของหน้าที่การงานเลยค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะย้อนกลับมาหาคุณค่ะ การได้รับ สิ่งดีๆ อย่างเช่น ใครที่ลงทุนอะไรไว้ค่ะ คุณกำลังจะได้รับดอกเบี้ยกำไรจากตรงนั้น การเอาชนะใจคนรักด้วยความดีของคุณนะคะ การกลับมาโดยที่เราไม่ต้องวิ่งตามอย่างเงี้ยค่ะ ความรักที่ได้รับตอบแทนกลับมาอย่างมีคุณภาพ คุณเฉิดฉายค่ะ มีพลังงานที่เต็มเปี่ยมด้วยความสำเร็จนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องโชว์ศักยภาพของตัวเองอะค่ะ การตัดสินใจการลงมือทำ เรื่องราวที่แย่ๆกำลังจะออกไปแล้วค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีคนดีๆที่อยากจะช่วยเหลือคุณค่ะ รักษาสมดุลระหว่างงานแล้วก็ชีวิตความรักด้วยนะคะ ก็เรื่องราวแย่ๆค่ะ ออกไปแล้วนะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ก็มีเรื่องราวที่ย้อนกลับมาหาคุณนะคะ ความสมดุลหรือว่าการได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เห็นไหม เหมือนมันไม่เสียแรงเปล่าอ่ะ มันคุ้มค่าค่ะ คุณอาจจะสับสนไปบ้างนะคะ แค่เราลดกำแพงของทิฐิอีโก้ลงอะค่ะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เส้นทางที่คุณเลือกอะค่ะ จะชัดเจนมากขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีมีนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีมีนมาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ บางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ บางท่านนะคะ เป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแผนเรื่องของอนาคตนะคะ เป็นคนที่คิดอย่างรอบคอบค่ะ คิดอย่างความเป็นผู้นำนั่นเองนะคะ มีเรื่องราวต่างๆที่คุณ จะต้องลงมือทำอย่าง เช่นความเป็นผู้นำอะค่ะ ในการตัดสินใจหรือว่าแผนเป้าหมายที่ชัดเจนมั่นคงมากกว่านี้นะคะ บางท่านตอนนี้ค่ะ คิดในเรื่องของ ชีวิตคู่แล้วนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การตื่นจากฝันร้ายอะค่ะ ในช่วงนี้จะมีข่าวดีนะ สิ่งที่ผิดพลาดผิดพลั้งหรือว่าหลุดลอยไป มีโอกาสกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ลูกหนี้เก่าที่เป็นหนี้ศูนย์มีโอกาสกลับมาแล้วก็ นำเงินมาคืนให้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนเก่าอะค่ะที่เหมือนทุ่มเทกายใจไปให้บางท่านสายเปย์แต่ไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ถูก ใส่ใจหรืออยู่ในสายตาวันนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในการกลับเข้ามาของเขานะคะ หรือบางท่านนะคะจะต้องยอมรับกับความจริงตื่นจากฝันร้าย เพื่อที่จะปล่อยจากอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่ แม่หมอรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าชะตาเริ่ม หมดใจ เริ่มอยากจะออกมาจากทั้งอดีต ทั้งกับคนเก่า ทั้งกับความผูกพันหรือว่าความรู้สึก ทั้งหมดนะคะเพื่อการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ที่ต้องเริ่มจริงจังกับชีวิต ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าภายในเดือนตุลาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ ความเหงานะคะ ความกังวลใจนะ อยากมีใครสักคนแต่ไม่ใช่ใครก็ได้ค่ะ การแสดงออกของคุณเข้มแข็ง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ง้อไม่แคร์ไม่สน ก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในใจก็มีความเหงานะคะ อยากมีคนรักที่เป็นคู่รักคู่ชีวิตเป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษาได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะมีพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาในชีวิตเจ้าชะตา หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนเก่าๆ แต่อาจจะผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบไม่ปลื้มในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสเป็นธาตุลมค่ะ กุมเมถุนตุลพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะมีนกรกฎพิจิก แล้วก็มังกรพฤษภกันได้ด้วยค่ะ ก็ระมัดระวังไปตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ปิดกั้นด้วยเรื่องราวของความกลัว ความไม่มั่นใจหรือการแบบเข้มแข็งมากจนเกินไป ก็ลองทำตามหัวใจของตัวเองดูบ้างนะคะ ทีนี้ค่ะ มาถามไพ่กันดีกว่าว่าเข้ามาแล้วดีไหม พักก่อนเรื่องของหัวใจนะ พักยาวๆค่ะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ตอนนี้คุณสบายดีแล้วค่ะ The World ก็คือมีตัวเลือกมากมายให้เจ้าชะตาต้องเลือกเลยนะตอนนี้ค่ะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะนะคะ มีโอกาส คือมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรือว่าการไปอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศได้ด้วยนะคะ การออกมาจากเซฟโซนค่ะ มีพร้อมหมดแล้วนะ ไม่ ก็เลยเหมือนไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว ตอนนี้เหมือนกับว่าใครที่พักกายพักใจยาวๆเนี่ย ก็ จะมีข่าวดีในเรื่องของการเดินทาง การย้ายถิ่นฐานนะคะ แล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าการแบบเติมเต็มความฝันให้เป็นจริงนะคะ ใครที่แบบอกหักรักคุดมานานถึงเวลาที่ต้องก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ลองเปิดใจเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องก้าวต่อไปแล้วจะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ ก็มีตัวเลือกเข้ามานะ จะมีคนคุยด้วย แต่ว่าช้าๆ พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณมีความสุขเต็มเปี่ยมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบนะคะ ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่าค่ะ จะมีคนที่เหมือนเข้ามาเยียวยาหัวใจเป็นของขวัญ ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากมีใครอะค่ะ เขาจะเข้ามานะคะ เข้ามาเหมือนเป็นของขวัญนะคะ เป็นรางวัลเป็นโบนัสในชีวิต หรือบางท่านก็ จะได้สิ่งดีๆ มีอะไรฟลุกๆเข้ามาที่เซอร์ไพรส์ที่ดีต่อใจด้วยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยค่ะ คนโสดกำลังจะตกหลุมรักอีกครั้งอะแต่มันเป็นทางเลือกระหว่างอารมณ์แล้วก็เหตุผลนะคะ เพราะการเลือกครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงอนาคตเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดเลย บางท่านอาจจะต้องเลือกระหว่างความรักกับอนาคตอย่างเงี้ย ให้เข้าใจปัญหานะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็อย่ายอมแพ้ค่ะ ความสัมพันธ์สามารถจัดการได้ แล้วก็เติมเต็มความฝันให้เป็นจริงนะคะ คำอธิษฐานกำลังเป็นจริงค่ะ เปิดใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะ การตื่นขึ้นของศักยภาพก็เป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆอะนะคะ แม่หมอมองว่าบางท่านมีโอกาสเป็นรักทางไกลนะ หรืออาจจะต้องแบบเลือกระหว่างสองสิ่งสองอย่างสองทางเลือกอย่างเงี้ยค่ะ เลือกระหว่าง ความรู้สึก หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอนาคตเนี่ยนะคะ หรือบางท่านอาจจะต้อง คือเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ไปเลยอะ หรือบางท่านจำเป็นที่จะต้องแบบเปิดใจแล้วก็ทำตามหัวใจของตัวเองอย่างเงี้ยต้องต่อสู้หรืออะไรสักอย่างนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ จงเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันเสมอนะ อย่าพาตัวเองเข้าไปในสังคมลบนะ หรือว่า ความคิดลบอะค่ะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นด้วยตัวของคุณเองนะ เรียนรู้แล้วก็จัดการด้วยตัวเองอะค่ะ และการเริ่มต้นใหม่ที่ต้องใช้เวลานะคะ ค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวไปแบบช้าๆค่ะ แล้วคุณจะสมหวังในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีมีนคนโสดด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ